น้องปอยรุ่งร่าเรืองกันต่อครับสำหรับฉากนี้ครับพี่น้อง
ใครจะรู้ถึง ความทุกข์ เป็นห่วงแต่ลูกในท้องกลัวไปรักถูก ทดลองใครรู้คงต้อง บาดสี จะเก็บความลับไว้อย่างมิดชิด เหมือนเท คอนกรีตบัดกรี
มีแต่น้ำตาของตัวเองที่จะคอยปลอบใจ แม่ก็ไม่มีพ่อก็อยู่ห่าง ชีวิตของแพรวพันธุ์จะเป็นไปอย่างไรติดตามชมกันต่อพี่น้อง
ตั้งแต่วันนั้น คุณเล็กก็ไม่มาสนใจแพรวอีกเลย ไม่รู้ว่าตอนนี้แพรวจะทำยังไงดี
แพรพันธุ์ เอ้า ตายแล้ว ไม่สบายเหรอเนี่ย โธ่ไม่สบายทำไมไม่บอกจะได้ไปซื้อหยกซื้อยามาให้กินแล้วมันเป็นยังไงล่ะอาการมันเป็นยังไงไหนบอกสิ
ฉันแค่ปวดหัวแล้วก็อาเจียนนิดหน่อยนะจ้า
มีอาเจียนด้วยเหรอ
ฉันพักนิดหน่อยเดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้ว
โอ้ยแต่อย่างนี้มันต้องทำงานนะ
แมงเม่า
ยังไงอ่ะ
พักผ่อนก่อน
ไม่เป็นไร
เป็นไงบ้าง
หุยทำงานคนเดียวเหนื่อยมากเลยอะวรพี
เหนื่อยมากเลยเหรอ
ใช่
ก็อย่างว่าแหละเนาะมีคนช่วยก็เหมือนไม่มี
ใช่
เดี๋ยวเข้าไปดูกันมาว่า
ดูสิทำไมถึงไม่ไปทำงานก็ไม่รู้เหนื่อยไปหมดแล้วเนี่ย
มาอีกแล้ว เสียงนี้มาอีกแล้ว
เดี๋ยวจัดการให้นะ
เคลียร์เลยนะ
แพรวพันธุ์ กินข้าวหรือยังอ่ะ อ๋อ คงไม่ต้องกินแล้วแหละแมงเม่าเพราะว่า
ทำไมหรอ
อิ่มละ
ทำไมอ่ะ
กินแรงเพื่อนจนอิ่มละ
เอ้ยจริง
ทำไมหรอ2-3 วันไม่ออกไปทำงานเลยทำไมขี้เกียจสันหลังยาวไปแล้วตัวเป็นขนไปแล้วทีนี้ทำงานไม่ได้แล้วหยิบจับไม่ได้แล้วหรอ
วรพิษ ฉันไม่สบายฉันไม่ได้ขี้เกียจแล้วก็ไม่ได้จะเอาแรงแมงเม่าเลยนะ
ไม่สบายแมงเม่าพูดได้ไหม
ไม่สบายแม่มาไม่สบาย
อ๋อ
ก็พูดได้
ใครก็พูดได้คนไม่อยากทำงานคนขี้เกียจอ่ะ
พูดได้ ไม่สบาย จริง
มันเป็นอยู่ที่กมลสันดาน
ถูกต้อง
แบบนี้มันเป็นด้วยนิสัย
ใช่
นี่
เนี่ย ออกไปทำงานช่วยแมงเม่าเลย
เดี๋ยวฉันออกไปทำงานฉันขอนั่งพักตรงนี้ก่อนเข้าใจไหมเนี่ยอย่ามาหาเรื่องฉันได้ไหม
นี่ นั่นน่ะสิทุกวันแพรพันก็ทำอยู่ทุกวันอยู่แล้วแค่วันนี้ไม่สบายเนี่ยพักบ้างสักวันไม่ได้หรือยังไง
แล้วเป็นไร พูดปาก มึงนี่แก่ตั้งแต่เด็กยันโตเลยนะ
ใช่
หน้าไม่เปลี่ยนเลย
จริง
เป็นไรฮะ
กลับไปได้แล้วอย่ามาหาเรื่องฉันเลยฉันบอก
เฮ้ย
เห็นไหมลูกบอกว่าไม่สบายไง
สำออยชอบสำออย
สำออยใช่ไหม
ใช่
แมงเม่า
แสดง
แสดงเก่งอย่างเงี้ย
เอาไง
จับตัวมันไป ไปหาคุณลุงคุณป้าคอยดูซิคุณลุงคุณป้าจัดการมันยังไง
เอาละครับ
ไม่จะไปทำอะไรอะนะของแม่นะ โอ้โห
เพราะนางวรพิษไม่ชอบแพรวพันอยู่แล้วคอยจะกลั่นแกล้งอยู่ตลอด ย้อนกลับมาทางด้าน คุณหญิง มาริวัน เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับอสูรสวาทยังมีตอนสนุกสนุกให้พี่น้องได้ชมกันอีกหลายวักหลายตอนครับพี่น้อง
พี่
เดี๋ยวรางวัลรับรางวัลออนไลน์ด้านนู้นก่อน
เลยมาทางนี้ก่อนค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สาวจากสระบุรีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอเวลาสักครู่นะครับ ครับ
คุณพี่คะคือว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยดิฉันมีเรื่องอยากจะถามค่ะมีอยู่วันหนึ่งที่ดิฉันไม่สบายเนี่ยคุณพี่เอายาอะไรให้ดิฉันกินเหรอคะกินแล้วมันหลับลึกมากเลยค่ะ